ฝ้าขาวที่ลิ้นของทารก เอ๊ะ ลูกน้อยของเราเนี่ยจะเป็นเชื้อราในช่องปากหรือเปล่านะ แล้วแบบไหนที่เรียกว่าเป็นฝ้าขาวปกติที่เจอได้ในเด็กทารก หรือแบบไหนที่เรียกว่าเป็นฝ้าขาวเพราะเป็นเชื้อราในช่องปากกันแน่ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ไปทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน กรณีที่ไม่อยากให้ลูกมีฝ้าขาวเกิดขึ้นในปากนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูแลช่องปากลูกอย่างไรดี เป็นเด็กนมแม่หรือเด็กนมผงนะคะจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดช่องปากของลูกนะคะ วันละ 2 ครั้งในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอดแล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย ลิ้นขาวที่ถือว่าเป็นสภาวะปกติสามารถพบได้ในเด็กแรกเกิด อาการลิ้นขาวเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อลูกอายุมากขึ้นนะประมาณ 5-6 เดือน จะพบว่าลิ้นมีสีขาวกระจายเท่าๆกันนะคะ และโดยส่วนใหญ่ตำแหน่งที่พบค่ะ ก็คือจะอยู่ตรงบริเวณกลางลิ้นส่วนถ้าเป็นเชื้อราในช่องปากของลูกน้อยนะคะ มักจะพบเป็นแผ่นสีขาวๆกระจายอยู่โดยทั่วค่ะ จะเป็นลิ้นเอยเพดานปากกระพุ้งแก้ม หรือแม้กระทั่งตรงริมฝีปากค่ะ และซึ่งในกรณีอย่างหลังนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องพาลูกไปทำการตรวจกับคุณหมอค่ะ ซึ่งคุณหมอก็จะทำการตรวจนะคะ วินิจฉัยแล้วก็จะขูดเอาแผ่นสีขาวที่อยู่ในช่องปากของลูกนะคะ ไปตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบนะว่าขึ้นเป็นเชื้อราจริงหรือไม่ ถ้าสมมุติว่าขึ้นว่าติดเชื้อราจริงๆนะคะ กรณีนี้คุณหมอก็จะพิจารณานะจ่ายยากินให้ไปกินเพื่อควบคุมรักษาอาการเชื้อราในช่องปากของลูกนะ กรณีที่ไม่อยากให้ลูกมีฝ้าขาวเกิดขึ้นในปากนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูแลช่องปากลูกอย่างไรดีก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นฝ้าขาวนะที่กระจายโดยทั่ว ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ตรงบริเวณกลางลิ้น เจอได้เนาะในเด็กทารกแรกเกิด แล้วจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อลูกอายุประมาณ 5-6 เดือน แล้วก็อาจจะมีคุณแม่บางคนนะ มีความรู้สึกสงสัยว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 เดือนเนี่ยหลังจากที่กินนมแม่แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องป้อนน้ำเปล่าตามหรือไม่ เด็กนมแม่ไม่จำเป็นที่จะต้องป้อนน้ำตามหลังจากที่กินนมนะคะ เนื่องจากว่าในนมแม่เนี่ยค่ะมีปริมาณน้ำที่เพียงพออยู่แล้ว และคุณสมบัติพิเศษของนมแม่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขามีสารที่ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราในช่องปากของลูกด้วยค่ะ ส่วนในกรณีเด็กนมผงกินน้ำตามได้แค่พอล้างปากเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าในเด็กเล็กนี้นะคะไตของเขาเนี่ยยังทำงานได้ไม่ดีค่ะ หากได้รับน้ำในปริมาณที่มากจนเกินไปนะ จะทำให้เกิดความไม่สมดุลของเกลือแร่ในร่างกายของเขาค่ะ ซึ่งเจ้าความไม่สมดุลของเกลือแร่ในร่างกายของลูกเนี่ยแหละค่ะ อาจจะส่งผลถึงอันตรายของชีวิตของลูกได้เลยและสุดท้ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนมแม่หรือเด็กนมผงนะคะจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดช่องปากของลูกนะคะ วันละ 2 ครั้งในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ วิธีทำความสะอาดช่องปากของลูกนะคะ ก็สามารถใช้เป็นผ้าก๊อซหรือว่าถ้าใครไม่มีนะ ก็ใช้เป็นผ้าสะอาดแบบนี้ก็ได้นะคะ ชุบกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ แล้วก็พันใส่นิ้วมือของเราแบบนี้ จากนั้นนะคะ เช็ดในช่องปากของลูกให้ทั่วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งลิ้นเอยเพดานปาก กระพุ้งแก้ม เหงือก แล้วก็ริมฝีปาก คือเช็ดให้ทั่วทั้งช่องปากของลูกนั่นเองค่ะ ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นวันละ2 ครั้งนะ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยป้องกันการเกิดฝ้าขาว หรือเชื้อราในช่องปากของลูกน้อยของเราได้ค่ะ